มีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง พระองค์ได้พบกับช่างทำขวาน ที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น พระพุทธเจ้าทรงสนใจในความตั้งใจของเขา จึงหยุดและถามว่า เจ้าช่างทำขวานเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงทำงานหนักเช่นนี้ ช่างทำขวานยิ้มและตอบว่า ขอพระองค์อย่าเข้าใจผิดเลย ข้ากำลังทำในสิ่งที่ข้ารัก ข้าตั้งใจทำขวานที่ดีที่สุด เพื่อให้ผู้คนได้นำไปใช้ประโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและกล่าวว่า เช่นเดียวกับชีวิต การทำสิ่งที่เรารักด้วยใจ จะนำมาซึ่งผลดีทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น ช่างทำขวานรับฟังและคิดตาม เขากล่าวว่า พระองค์ตรัสถูกต้อง ข้าจะทุ่มเททำขวานให้ดีที่สุด ด้วยความตั้งใจของข้า หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้ว ช่างทำขวานก็ได้ตระหนักว่า การทำงานด้วยความรัก และความตั้งใจ ไม่เพียงแต่ทำให้ผลงานดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ชีวิตของเขามีความหมายมากขึ้นด้วย แง่คิด นิทานนี้สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานด้วยใจรัก และความตั้งใจ ซึ่งนอกจากจะทำให้เราผลิตผลงานที่ดีขึ้นแล้ว ยังส่งผลให้ชีวิตของเรามีความสุขและความหมาย การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เริ่มต้นจากการทำสิ่งที่เรารักและใส่ใจในสิ่งที่ทำ